ขอบคุณนะคะ อันนี้เอาด้านนี้ก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้เป็น
แฟนอินเตอร์
โอ
ต้องแบ่งกันใช่ไหม
้ thank you so much นะคะ
อุ๊ย
โอ้ ขอบคุณนะคะ ไม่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  ถ้าไปแล้วอันนี้ของพี่นะ
ไม่ไม่ไม่หารกันดิ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
มันเยอะมากเลย แล้วใครเก็บ
โอ้ thank you so much นะคะ
จริงนะ
น่ารักมาก ๆ เลย
เราเอาแต่ตังค์ไหม